อีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญนะครับที่ทำให้พวกเรานะครับกลับมาเจอกันเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ครับวันนี้ดีใจจริงๆที่ได้เจอกับแฟนๆรายการเจอกับ partner แล้วก็พี่ๆผู้บริหารทุกๆท่านนะครับและในวันนี้ครับเรายังจะได้ประกาศทิศทางใหม่ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับที่พร้อมยกระดับและสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับทุกท่านนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะยังไม่ได้แนะนำตัวนะครับพวกเราพิธีกรจากรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกผมเพชรตะวันนะครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวทุกคนนะครับผมผมแพทริกกันกวีไมเคิลส์นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะเราสองคนนะครับผมสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้ แล้วก็อย่างที่เห็นครับเราไม่ได้มาแค่สองคนอยู่แล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่บนเวทีทั้งหมดนี่คือพิธีกรของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับอ้าวแนะนำตัวกันสักหน่อยดีกว่าฮะ
ครับสวัสดีครับนิวชัยพลครับผม
ทางนี้แล้วกันครับครับ สวัสดีครับ ผมเต้ยธโนไทยนะครับ
สวัสดีครับ แม็กณัฐวุฒิเจมานะครับ สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับพี่ๆครับ ผมไมเคิลครับ
เย้เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าขาดหายไปหนึ่งท่านหรือเปล่า
ใช่ฮะปกติจะต้องมีเจ็ด
วันนี้วัน วันนี้ใครหายไปฮะ ใครฮะ เต๋าเศรษฐพงศ์
ใช่ฮะที่จริงพี่เต๋ายังอยู่กับเรานะครับ อยู่กับเราแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งทำหน้าเสียกันแบบนั้นนะฮะ
ครับผม
อยู่ด้วยกันครับรักกันดีที่สุดนะครับ แต่ว่าวันนี้พี่เต๋าติดภารกิจจริงๆแต่ความน่ารักของพี่เต๋าครับส่งตรงมาถึงที่ที่เราอยู่ตรงนี้กันครับเพราะว่าพี่เต๋าเขาถ่ายวิดีโอส่งมาหาพวกเราครับแวะมาบอกว่าอยากจะทักทายทุกคนที่มาร่วมงานด้วยเหมือนกันครับอ่าไปดูกันสักหน่อยดีกว่านะว่าพี่เต๋าอยากจะพูดอะไรถึงแขกในงานของเราบ้างครับ
ครับ เอาละ เป็นเชิญครับ
สวัสดีครับผมแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับก็ครบรอบ
หล่อมาก
สิบ ปีแล้วนะครับ วันนี้เสียดายมากๆเลยที่ไม่ได้ไปเจอกับแฟนรายการนะครับพอดีว่าติดธุระนะครับ ติดถ่ายละครอยู่กองถ่ายนะครับ ก็เอาเป็นว่าฝากติดตามรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกด้วยนะครับผม แล้วก็ สิบ ปีนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ
เย้ปรบมือให้กับพี่เต๋าเศรษฐพงศ์หน่อยครับ วันนี้ไม่ได้มาไม่เป็นไรนะฮะก็ฝากกำลังใจแล้วก็ฝากทักทายให้กับพวกเราทุกคนมาด้วย
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ครับผม
ขอบคุณเลยสำหรับที่มาร่วมงานวันนี้ จริงๆต้องบอกว่า ผมตื่นเต้นมากๆวันนี้ ตั้งแต่ดูเรื่องของตัวไตเติ้ลที่ตัดต่อทุกสิ่งอย่าง บทผมลืมหมดเลยครับ แต่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งมาจากใจ จากที่เห็นภาพตรงนี้เท่านั้นครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับผมเอาละฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไปครับเราจะได้ร่วมพูดคุยกับพี่ปิ๊กด้วยว่าการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเราเป็นอย่างไรแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตนะครับพูดคุยกับพิธีกรของพวกเราด้วย
ใช่
นะฮะว่าการเดินทางของพวกเขาอย่างไรบ้างครับแล้วก็ทริปที่ประทับใจเชื่อว่าหลายๆคนอยากฟังแต่ไม่มีโอกาสได้พูดวันนี้จะได้ฟังจากปากเขาว่าจริงๆแล้วเดินทางเบื้องหลังเนี่ยสนุกสนานกันมากแค่ไหนผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนพี่ดิวชัยพลครับ
พี่ใหญ่ของพวกเราฮะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับสิบปีที่ผ่านมาครับ เอาเป็นคำว่าเริ่มจากทริปที่ชอบที่สุดก่อนดีไหม
อืม
พูดยากเลยอะทริปที่ชอบที่สุดเพราะว่าต้องบอกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาไปมา หลายประเทศมากนะพี่จาก สามสิบเอ็ด ประเทศผมน่าก็ต้องเกินเกิน สิบ ประเทศเกิน
ครับผมนะฮะแต่ว่าเบื้องหลังนี่ก็คือมีการขับรถก็เรียกว่าเหมือนรถทริปด้วยสนุกสนานมาก
ถูกต้องครับ road trip ก็ขับกันเองนะครับพี่พี่ตากล้องนะครับพี่ปุ้ยครับว่ารับหน้าที่ขับด้วยทุกอย่างคือ real ๆเลยแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าภาพมันสวยงามสวยงามมากจริงๆครับ
ครับผมนะฮะทีนี้ขออนุญาตพูดคุยกับด้านหลังบ้างนะฮะอยู่มานานจริงๆอยู่มานานเหมือนกันแต่ว่ามีช่วงหายไปทำเพลงด้วยนะฮะแล้วก็กลับมาพร้อมกับผมเลยก็คือพี่แม็กซ์เจมานะ
สวัสดีครับผมก็จริงๆก็อยู่ถัดจากรุ่นแบบจากนิวมานิดนึง
โอ้โห ครับผม
ใช่
ก็แลกรุ่นครับแลกรุ่น
แรกรุ่นแรกรุ่นสมัยแรกแย้มครับ
แรกรุ่นเลย ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะเอ่อช่วยถอดแว่นดูตานิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ ไม่มีนิวแสงแสงเยอะ
อ้าวเนี่ยเบื้องหลังเขาเป็นอย่างเงี้ย
โอเคฮะ ครับเก่าไหมผมเก่าไหมจริงๆเมื่อกี้เดินเดินขึ้นมาก็จะล้มสักนิดนึงแต่ว่ามันเก่าไปแล้ว
เออ เอาไปแล้วไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
นะฮะทริปไหนที่ประทับใจสุดพี่แม็ก
จริงๆก็เหมือนนิวนะคือทุกทริปมันมีความมันมีเอกลักษณ์ของมันแต่ละประเทศที่ไปก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะแม้แม้กระทั่งไปที่เดียวกันที่เดิมประเทศเดิมบางครั้งเราไปเราก็เจอคนที่ไม่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่เหมือนเดิมทุกครั้งการผจญภัยการเดินทางมันเป็น มันเป็น ดี เอ็น เอ ของ The First Ultimate อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะเดินทางทุกครั้งเนี่ยมันคือการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง
ครับผม
มันมันทุกครั้ง
อ่า
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ทริปไหนประทับใจ
ประทับใจ
อ๋อประทับใจที่สุด
ที่สุด
เออ
โอ้ความจำดีมากเลยอ่ะ
ที่ผมเลี้ยวผมเลยจำไม่ได้ถามอะไร
แม็ก ถ้าความจำพี่ดีอย่างนี้แม็กถามคำถามนี้ดีกว่า
เออ
ประเทศแรกที่ไปคือประเทศไหนฮะ
เออ
ได้รู้รู้รู้
ได้อยู่เนี่ย
ย้อนไปเมื่อประมาณยี่สิบแปดปีที่แล้วนะ
โอ้ย
ไม่ไม่ถึง ตัวแค่นี้คือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยผมไปครั้งแรกกับคุณนิวป่ะใช่ป่ะ
มาลดีฟเหรอ
มาลดีฟใช่ไหม
มาลดีฟมาลดีฟ
แรกมาลดีฟมาลดีฟนี่คือจำได้จำได้ไม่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 คือคือครั้งแรกที่ไปคือผมไปเปิด เปิดประสบการณ์กับคุณ
เปิดซิงพิธีกร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดซิงกับคุณนิวฮะแล้วก็คือครั้งแรกก็ไปก็รู้สึกว่ามันก็แบบ grand ทันทีเลยคือจำได้ว่าเราขึ้นเอ่อเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกคือว่าแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น seaplane seaplane แบบเล็กๆนะแล้วนิวก็พาผมไปแต่ตอนนั้นนิวเขาตึงๆฮะ เขาแบบไม่ยังไม่รู้จักกันไม่เขาคือถ้าไม่รู้จักกันอ่ะมันจะมีแบบ ผมผมผมก็มีผมก็มีผมก็เก๊กเหมือนกัน
อ่า
เจอเจอกันไปสักพักก่อนกลับก็ไปผูกกับเรือแล้วก็เรียกอะไรนะไอ้ที่มันแบบ ไอ้เหมือนเป็น
paddle board อะไรประมาณ
paddle board แล้วก็ลากไปกันก็เออ
ลอยอยู่บนทะเล
ก็ bonding กันครับ bonding กันครับผมแต่ว่าอันนั้นคือทริปแรกมาลดีฟจำได้เลยว่าแบบประทับใจมากๆ
ครับ นะฮะ เรียบร้อย
เรียบร้อยดีขอบคุณพี่ปิ๊กครับที่ชวนไปตอนนั้น แล้วก็หลงกลผมอยู่กับผมไปนานเลยครับ ขอบคุณมากที่ให้ผมอยู่ในทีมนะครับผม
ครับผม ครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับมาที่คนต่อมาดีกว่าคนนี้เข้ามาพร้อมผมนะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยเอ่อถ้ามีเวลาอยากเล่านิดนึงด้วยเพราะว่าผมกับพี่เคิลพี่ไมเคิลกิติศักดิ์เนี่ยตอนนี้เป็นดาราใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้ไม่มีคิวแล้วนะฮะ
เบอร์เบอร์ใหญ่เลยเหรอฮะอันนี้
เบอร์ใหญ่เลยคือเข้ามาพร้อมกันครับตอนนั้นเนี่ยก็คือเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่ได้มาถ่ายรายการร่วมกันนะฮะแล้วพี่ปิ๊กเองก็ไม่เคยบอกอะไรน้องเพชรเลยว่าเออเดี๋ยวจะมีพิธีกรคู่เป็นพี่ไมเคิลนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้ามาพร้อมกันแต่หลังจากนั้นก็คือเป็นความสนุกที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูเทปเพชรไมเคิลในแต่ละทริปก็จะรู้ว่าขอสาระได้สาหร่ายนะฮะมันคือมันไม่มีสาระขนาดนั้น
เรียกว่าเป็นสไตล์สาระไม่มีหน้าตาดีเป็นวันๆครับ
อ่า โอเคแมนเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะคุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าทริปที่ฮาที่สุดแล้วกันเออ
โหคือคืออย่างนี้คือปกติเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปสักห้าปีที่แล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำงานที่
ครับ
The First Ultimate นี่ก็คือผมจะทำพิธีกรคู่กับคุณเพชรตะวันตลอดนะครับจริงๆทุกๆทริปฮาหมดนะครับสำหรับผมแต่ว่าถ้าจะเอาที่ผมชอบและฮาสุดนะมันต้องเป็นทริปครบรอบ
ครับ อ่า เออ
เพราะเราจะได้เจอกับพี่ๆไปครบทุกคนแล้วมันมันฮามากที่ผม
อ่าไปกันครบทุกคน
อ่า
ชอบสุดน่าจะเป็นทริปสมัยช่วงโควิด
ครับ
ที่เราอยู่ในไทยนี่แหละ
อ่า ไปที่ไหนฮะ
กาญจนะกาญจนบุรีกาญจนบุรีครับผมชอบมากครับ
กาญจนบุรี อ่า
พี่แม็กรั่วดีครับ
โอเค นะครับผมอ่ะ
มาทางนี้ทำไม
ส่งให้พี่เต้ยบ้างพี่เต้ยบ้าง
ครับ
ไม่เป็นยังไงครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่จริงๆถ้าอายุนี่เขาพี่ใหญ่นะ
ครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับผมแต่แต่ว่าเป็นน้องใหม่ครับผม
พี่ใหญ่
<laughs> เอ้ยก็ไม่ใหม่ผมสั่งเอ่อผมก่อนคุณใช่ใช่ใช่
ใช่ แย่งตำแหน่งน้องใหม่สุดไปแล้ว
ใช่อ่า
อายุกี่ปีแล้วฮะ
อ่าเพิ่งจะสาม
ในรายการฮะ
อายุตัวจริงนี่แปดปีแล้วนะ
ในรายการฮะในรายการ
อายุตัวจริงนี่ตามพี่ปิ๊กมาติดๆเลยนะฮะ
โอ้โห
ใช่ครับผมแต่อายุในรายการประมาณสามปี ตอนนั้นเข้ามาแล้วก็ตอนนั้นเขาชวนไปเอ่อไปทริปรวมตัวพอดี
ครับ
สิงคโปร์สิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์
ตอนนั้นก็ประทับใจแล้ว หลังจากนั้นก็ได้เอ่อเรียกว่าเปิดประสบการณ์แล้วกันกับทั้งทีมงานนะครับ แล้วก็คนดูบอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่มาก
เอางี้ครับหนึ่งคำถามนี้ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลย
ไม่มีวันลืม
นึกถึงเรื่องไหนทริปไหนประเทศไหน
เอาจริงๆทุกที่อ่ะมันมีที่ให้ผมไม่ลืมหมดเลยนะจะจากเพื่อนๆก็ดีแต่ถ้าจากตัวผมเองผมคงนึกถึงประเทศจีน ตอนนั้นพี่ปิ๊กก็เตือนแล้วว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เต้ยเอามามันเก่าไปนะ
เกิดอะไรขึ้นเอาไปเอาไปจากไทยเนี่ยเหรอ
ใช่โอ้ยผมยืมยายายากันอะไรอะเรียกว่าท้องเสีย
อ่า
ท้องผูก ใช่ของพี่ปิ๊กหมดเกลี้ยงเลยครับผมใช่ฮะอันนั้นเป็นประสบการณ์ไม่รู้ลืมเลย แต่ว่ามันได้ความประทับใจของบรรยากาศไปแล้วก็ผู้คนไปก็เรียกว่าหักล้างกันไปความรู้สึกไม่ดีของเราก็หายไปเลย
ครับ
เอออะไร
พูดมานึกออกเลยพี่ปิ๊กเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ครับ
คนนี้มียาทุกประเภท ไปกับเขาคุณปลอดภัยแน่นอนครับ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ยาครับมีทุกอย่างครับทุกอย่างขนมพร้อมครับเรียกว่าโดเรมอนดีกว่าเขามีทุกอย่าง
มีทุกอย่างมีทุกอย่างจริง เขาเผื่อทีมงานทุกคนได้เลยอ่ะ
ทุกอย่างมาก
ครับผม
ขอตลอดนะฮะโอเคนะครับก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของเหล่าพิธีกรนะจริงๆมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ
The First Ultimate เที่ยวสุดโลก รายการท่องเที่ยวที่พาคุณออกเดินทางพร้อมค้นพบประสบการณ์ใหม่บนโลกใบนี้แบบสุดโลก The First Ultimate เที่ยวสุดโลก รายการท่องเที่ยวที่จะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้และไม่เคยสัมผัสมาก่อน เราได้สร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมผ่านหน้าจอทีวีมามากกว่าหนึ่งทศวรรษ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาจากปี สองพันสิบห้า จนถึงวันนี้ เราออกเดินทางไปแล้วกว่า สามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ไต้หวันคือประเทศแรกที่ออกอากาศ จีนคือประเทศที่ไปถ่ายทำมากที่สุด ปานามาคือประเทศที่ทีมงานต้องเดินทางไกลที่สุดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร และสวิตเซอร์แลนด์คือทริปที่ถ่ายทำยาวนานที่สุด ทุกเส้นทางทุกความทรงจำไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หยุดการท่องเที่ยวทั้งโลก แต่เราไม่เคยหยุดเชื่อมต่อกับแฟนๆ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกจึงเคยปรับรูปแบบใหม่พาเที่ยวเมืองไทยพร้อมกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นของอร่อยจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เสริมด้วยกิจกรรมผ่าน Visualize ให้แฟนรายการคลายเหงาได้พูดคุยและทำกิจกรรมไปพร้อมกับพิธีกรรายการ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นไอเดียของโปรเจกต์สุดพิเศษ The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตที่เปลี่ยนความสัมพันธ์จากผู้ชมให้กลายเป็นครอบครัวที่สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความทรงจำดีๆมากมาย และเมื่อโลกกลับมาเปิดอีกครั้ง เราออกเดินทางเต็มสปีดพร้อมสร้างสรรค์กิจกรรมที่มากขึ้น เพราะเราเป็นมากกว่ารายการท่องเที่ยว The First Ultimate Rally สตาร์ทรถออกเดินทางท่องเที่ยวไปกับรายการ ร่วมสนุกเก็บ อาร์ ซี กิน เที่ยว พักโรงแรมหรู และดูคอนเสิร์ตกับพิธีกรรายการแบบใกล้ชิด พร้อมลุ้นของรางวัลแบบจัดหนักจัดเต็ม The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต โปรเจกต์พิเศษ ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต กิจกรรมแห่งความอบอุ่น และความทรงจำอันแสนพิเศษ ทั้งเวิร์กช็อป fine dining และท่องเที่ยวตามแบบฉบับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี The First Experience Presented by เอ ไอ เอส สาม บี บี Bible Tree เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวที่เป็นที่สุดในต่างแดนที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน The First Ultimate Anniversary ฉลองครบรอบรายการในทุกๆปี พาแฟนรายการท่องเที่ยวต่างประเทศแบบฟรีๆกับพิธีกรรายการ และเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบปีที่ สิบ ทศวรรษแห่งความสุข แจกตั๋วเครื่องบินจำนวน หนึ่งร้อย ใบ มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยแรงสนับสนุนจาก partner ที่เชื่อมั่นในพลังการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน โรงแรม ที่ร่วมมือกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก และเพื่อสานต่อแรงบันดาลใจของการเดินทาง เรายังมี The First Tour and Travel ทัวร์ระดับพรีเมียม ที่คัดสรรเส้นทางคุณภาพ พร้อมประสบการณ์สุด Exclusive ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสการท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่า ในรูปแบบที่เหนือกว่าเพียงการรับชมผ่านหน้าจอ นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าทุกการเดินทางสามารถเกิดขึ้นจริงได้สำหรับทุกคน และนี่คือหนึ่งทศวรรษแห่งความภาคภูมิใจ แรงบันดาลใจ และความทรงจำ การเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ก้าวข้ามกรอบเดิมๆไปกับเรา เตรียมพบกับ The First Ultimate สองพันยี่สิบหก Rise the Promise เปิดประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมาย ไปกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก